เราไม่ได้ไปหมดทุกอย่าง เข้าใจไหม ไม่เอาแต่ใจได้ไหมคะ
แต่เวลาลูกโกรธลูกต้องทำยังไง หายใจเข้าลึกๆ มองหน้าหม่ามีด้วย หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ
ทาราคิดสิ น้องทาราทำถูกไหมคะ อู้ แล้วตอนนี้มันมืดแล้วใช่ไหมป๊าป๊าอ่านให้ทาราฟังไปหรือยัง แล้วทาราทำไมต้องอ่านแล้วทำไมทาราไม่พามาร้องไห้ทำไมคะ อยากให้หม่ามีอ่านให้ฟังอีกรอบเหรอ แต่ทาราคะ หายใจลึก ฟังป๊าป๊านะคะ เราไม่ได้ไปหมดทุกอย่าง เข้าใจไหม ไม่เอาแต่ใจได้ไหมคะ ขอร้องป๊าป๊าขอทาราอะไรอย่างหนึ่งได้ไหมคะ ทาราทำอะไรไม่ได้ดั่งใจหนูไม่ร้องไห้ได้ไหม คุยกันด้วยเหตุผลนะคะ ถ้าเจ็บไม่สบายร้องไห้ป๊าป๊าเข้าใจได้ แต่ถ้าพอป๊าป๊ามามีบอกว่าทารานี่ไม่ได้ค่ะแล้วร้องไห้อะ ไม่ทำได้ไหม
หม่ามีลูกหม่ามีไม่รู้ว่าทาราอยากเล่นแบบนั้นโอเคไหมหม่ามีขอโทษ แต่สิ่งที่หนูทำกับหม่ามีหนูทำอะไร หนูทำอะไรคะ แล้วกรี๊ดใส่หม่ามีได้ไหมคะ หนูรู้ไหมว่ามันเป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีหนูรู้ไหม หนูก็รู้แต่หนูก็ยังทำใส่หม่ามีถูกไหมคะ หม่ามีเสียใจนะ เหมือนที่ทาราเสียใจที่ทาราอยากเล่นแบบนู้นแบบนี้แล้วหม่ามีเล่นด้วยไม่ได้อะ ทาราเสียใจใช่ไหม เสียใจไหม หม่ามีก็เสียใจนะที่ทารากรีดใส่หม่ามีอ่ะ เวลาที่ลูกว้าวุ่นใจเวลาลูกโกรธยืนตัวตรงหม่ามีให้ลูกทำยังไง เวลาลูกโกรธไหนมองหน้ามีเวลาลูกโกรธลูกควรต้องทำยังไง เข้ามุมอ่ะเพราะว่าสิ่งที่ทำอ่ะมันไม่ถูกต้องแต่เวลาลูกโกรธลูกต้องทำยังไง หายใจเข้าลึกๆมองหน้าหม่ามีด้วยหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆมันไม่มีอะไรได้ดั่งใจลูกไปหมดทุกอย่างหรอกโอเคไหม โอเคไหมคะ รักรักไหมคะ รักรัก
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่าง